ค่อยๆปล่อยตัวค่อยๆวิ่งผ่านกล้องไปนะครับ
อ่า
วันนี้เราจะนะครับนำทีมโดยท่านนายอำเภอชุมพลบุรีของเรานะครับ
อ่า อ่าแล้วก็อีกหลังจากที่เราได้ถ่ายภาพพร้อมแล้วเราจะเรียนเชิญท่านนายอำเภอพร้อมหัวหน้าส่วนนะครับได้ขึ้นมานะครับปล่อยอ่านักวิ่งทุกๆคนนะครับเอาเป็นว่าช่วงของการเดินออกไปของการออกจากจุดสตาร์ทเราขอเป็นทุกท่านเดินดีกว่านะครับเนาะ
ใช่แล้วนะครับไม่ต้องวิ่งิเนาะ
อ่าเด นอ่าเดินออกไปจากจุดสตาร์ทเสร็จแล้วค่อยท่านใดที่สนใจจะวิ่งก็วิ่งท่านใดสนใจที่จะเดินก็เดินและท่านใดสนใจที่จะปั่นล่ะฮะ
นะครับ <laughs> ก็ปั่นนะครับ
ก็ปั่นได้เลยนะครับแต่เรา จะไม่เอานอนอ่ะตอนนี้ถ่ายภาพแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายภาพเป็นเสร็จเรียบร้อยครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการนะครับขอเชิญนะครับทีมงานของพวกเรานะครับอ่า ครับ วิ่งวิ่งวิ่งกันหน่อยครับที่จะมาต่อแถวนะครับก้าวยาวๆกันนิดหนึ่งนะครับเพราะเวลาของเราขยับกันเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับดวงตะเวนแจ้งนะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากเลยนะครับเรามองเห็นนักวิ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ไปซ้อมมานะครับ ได้มีโอกาสนะครับได้ออกมานะครับโชว์พลังที่มีอยู่นะครับคุณสมศักดิ์
ใช่แล้วนะครับคุณพี่ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับเป็นที่เรียบร้อยเพื่อจะปล่อยนักวิ่งในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในทุกๆสองกิโลนะครับเราจะมีบริการน้ำดื่มนะครับให้กับนักวิ่งทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการ ทิ้งขวดน้ำหรือว่าขยะในขณะวิ่งด้วย
เราควรจะไปทิ้งตรงไหนดีครับ
นะครับ เพราะว่าในเส้นทางในการวิ่งในครั้งนี้นะครับเทศบาลทุ่งศรีชุมพลนะครับได้มีการจัดเตรียมถังขยะไว้กับทุกท่าน เป็นถังขยะสีฟ้านะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านได้ทิ้งให้ถูกที่ด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็คงจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับการปล่อยนักวิ่งนะครับ
ครับแล้วก็ ท้ายสุดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือในส่วนของความห่วงใยจากท่านผู้กำกับนะครับสถานีตำรวจภูธรชุมพลบุรีนะครับเนื่องจากเรานะครับได้ปิดเลนในการวิ่งอยู่หนึ่งเลนนะครับแล้วก็เลนพูดง่ายๆก็คือเลนฝั่งทิศใต้นะครับจะเป็นรถสวนไปสวนมาฉะนั้นจะมีบางท่านนะครับจอดรถไว้ข้างทางนะครับฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลื่อนรถได้นะครับเลื่อนรถแล้วค่อยมาเข้าสู่การเดินวิ่งปั่นได้นะครับขอความร่วมมือนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับมวลชนแห่งคนสุขภาพดีของพวกเรานะครับเตรียมพร้อมแล้วกล้องพร้อมแล้วยังครับกล้องก็พร้อมแล้วพวกเราพร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อย ยังไม่ดังอีกครั้งหนึ่งนะนั่งน้อย สุดยอดเลยนะครับและเราจะนับถอยหลังนะครับจากเลขที่สวยนะครับ อ่านับถอยหลังนะครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง เริ่ม ออกไปแล้วนะครับสำหรับคนสุขภาพดีไม่มีสโตรกอย่าลืมออกไปนะครับยกมือโบกไม้โบกมือด้วยนะครับโอ้โหท่านกำนันโบกไม้โบกมือนี่ก็คือ จะเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นสโตรกอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้
โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยมีความสุขกันมากเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยครับหลังจากวันนี้ไปนะครับให้ท่านไปเดินนะครับโดยท่านผู้ใหญ่นะครับต้องพาลูกบ้านเดินในหมู่บ้านนะครับ มีน้องๆโอ้โหอายุนะครับน้อยมากเลยก็มาร่วมให้กำลังใจมีน้องเยาวชนน่ารักน่ารักหน้าตาสดใส นะครับพร้อมกับเดินแล้วก็ยู่กันไปกันมา <laughs> นะครับ
นะครับห้ากิโลนะครับวันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ขอทุกท่านนะครับมีความสุขกับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับหลังจากนี้นะครับเราจะมาวัดกำลังว่าใครจะเป็น ห้าคนแรกของทีม หญิงนะครับแล้วก็ใครจะเป็นคนห้าคนแรกของทีมชาย่นะครับก็จะได้รับ
ใช
รับเกียรติบัตรไปนะครับโบกไม้โบกมือนะครับทักทายท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนนะครับอ่าน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ อ่า อ่า วันนี้นะครับเป้าหมายของเราคือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะครับแต่ว่า
แต่น่าจะเกินอย่างแน่นอน
คิดว่าพี่น้องชาวอำเภอชุมพลบุรีนะครับในวันนี้ต้องมาเกิน หนึ่งพัน แน่นอนนะครับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนหัวหน้าส่วนราชการนะครับและก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอชุมพลบุรีนะครับ
อ่าก็เดินแล้วนะครับอย่าลืมขยับรถด้วยนะครับโอ้โห ท่านปลัดเทศบาลตำบลชุมพลบุรีคนใหม่บอกว่าจะเดินสักประมาณสิบกิโลในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นสองรอบใช่ไหมครับ
ใช่เราใช้ เอ ไอ จับนะครับ
ใช่นะครับทุกท่านที่เดินผ่านนะครับจุดสตาร์ทนะครับกรุณามองกล้องด้วย
อ่า โอ้โห
นะครับยกไม้ยกมือแล้วก็ยิ้มสวยๆใส่กล้องของเรานะครับเพราะว่าภาพก็จะนำส่งส่วนกลางนะครับ
ปิด ปิดท้ายรายการด้วยทีมอสมทีมเยาวชนและทีมจากรพสตแต่ละแห่งนะครับที่ท่านได้ร่วมนะครับ สมทบนะครับทุนในการจัดงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนท่านก็จะได้นำพาในการนะครับ เดินวิ่งปั่นนะครับ